ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ อย่าดูถูกกันความฝันนิดๆ
น้องลอตโต้มีสีหน้ากังวลเล็กน้อยกังวลอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาคนแรกก่อนเลยดร.ชิดไป ดร.ชิดอะกลัวมาก ดร.ชิดโอ้โหเขาอายุ60เขาโหสารพัดสารพัน ก็ตื่นเต้นนิดนึง ครับ
น้องของเราพร้อมแล้วไปให้กำลังใจกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือผลงานของผมครับปากกานะ
อยากรีบอธิบายใช่ไหมครับใช่ไหมโอเค พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
หายใจหน่อย
สวัสดีครับ
บอกอีกสวัสดีอีก
พี่ขอโทษที่ทำให้เสียจังหวะพี่จะไม่แซวแล้วสัญญาไม่แซวแล้วโอเคพร้อมนะครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
นี่คือผลงานของผมครับปากกานักคิดครับช่วยในการเขียนและจดบันทึกให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและประหยัดทรัพยากรธรรมชาติครับตรงปลายปากกากดลงไปในพื้นผิวจากนั้นเซ็นเซอร์ตรวจ พื้นตรวจจับก็จะทำงานถ้าเกิดพื้นเหมาะสมก็จะปล่อยแผ่นพลังงานออกมาเราก็เริ่มวาดพอเราวาดลงไปแล้วเราก็สามารถดูดข้อมูลกลับไปได้โดยการกดตรงนี้อีกทีนึงแล้วจากนั้นข้อมูลก็จะ ดูดกลับไปครับก็จะส่งไปยันคอมพิวเตอร์หลักก็คือคอมพิวเตอร์ที่บ้านเพื่อป้องกันปากกาหล่นหายหรือพังครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ
พูดจริงๆนะพี่งง
ก็เลยงงที่หนูอธิบาย
เดี๋ยวพี่ถามงี้ตกลงปากกานี้มันเอาไว้ทำอะไรแล้วมันใช้เพื่ออะไร
เวลาเราลืมกระดาษหรือว่าเราทำสมุดหายมันก็จะใช้แทนกระดาษได้แต่ถ้าเกิดเป็นปากกาหรือดินสอเราก็ต้องใช้กระดาษด้วย
เขียนใส่มือเราไง
นั่นน่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนเวลาเราจะเข้าห้องสอบเราต้องจะเข้าห้องสอบก็เขียนใส่มือใช่ไหม เก่งมากไม่หลงคน
อาจารย์เข้าใจถูกไหมหมายว่าแต่เดิมเนี่ยอย่างรุ่นอาจารย์เรียนอาจารย์ต้องถือกระดาษถือดินสอไปจด แต่ด้วยอุปกรณ์ที่รัฐออกแบบเนี่ยต่อไปคว้าไปเฉพาะดินสอ
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่ต้องใช้กระดาษเลยดูดเก็บไว้ตลอด ใช่ไหมแล้วว่าพอเราเล่นปั๊บอากาศตกท้องร่องหายเราก็ไม่ได้อะไรเลย
ถ้าปากกาหายอ่ะ
อุตส่าห์มาซะดีเลย
ปากกาหาย
อุตส่าห์อธิบายจนเราเข้าใจแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนฮะตอนนี้ลอตโต้ไม่งงเลยก็ตรงท้องร่องคืออะไร
อาจารย์อย่าประมาทเด็กผมอย่าประมาทเด็กผมท้องร่องคือ
อะไร
ท้องร่องเวลาเราไปในที่ที่เป็นแบบว่าเป็นดินดินแต่ลูกดินดินมันจะมีร่องให้น้ำไหลฮะ ท้องร่อง
ตกท้องร่อง
ตกท่อลูกตกท่อ
โอเคงั้นคิดแทนลอตโต้ต่อเพราะเมื่อกี้ได้ยินอาจารย์ได้ยินว่าลอตโต้บอกว่ามันจะส่งสัญญาณกลับไปด้วยใช่ไหม
มันจะส่งข้อมูลไปที่คอมพิวเตอร์หลักก็คือคอมพิวเตอร์บ้านเผื่อปากกาตกหาย
ก็ไม่เป็นไร
ก็เราก็สามารถกลับไปดูที่บ้าน
โอเคเข้าใจ
ขอบคุณมากนะลูกนะไปปรับปรุงเพิ่มนะครับลอตโต้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอเดียสุดท้ายของเราวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณแม่ แต่จะเป็นอย่างไรไปชมครับ
เวลาตื่นเต้นเราระงับความตื่นเต้นยังไงได้บ้างครับพี่บอยทำไงครับ
โอ้ถ้าตื่นเต้นถ้าเกิดผมจะตื่นเต้นสูดหายใจลึก
ช่วยได้พี่ตุ้มก็ใช้วิธีนี้ช่วยได้
นี่สูดหายใจลึกแบบนี้
โอ้ใช่รถเมย์ก็ทำแบบนี้
เป็น
รถเมย์ทำ
เหมือนกันทำแบบนี้
สูตรแบบ
แบบเดียวกัน
เหมือนกันใช้
basic
จะชิด
หายใจ
ผมรู้ทันฮะคือถ้ารู้ทันปั๊บเนี่ยเราก็จะไม่ยินดียินร้ายมัน
โอ้ ครับ
อืมอืม
รู้ทัน
ครับน้องผมพอรู้ทันแล้วทำไงรู้ไหมฮะ
ฮะ
กระโดดฮะ
ฮะ รู้แล้วกระโดด
รู้แล้วกระโดด
กระโดดแล้วหายตื่นเต้นได้ข่าววันนี้กระโดดไป10 กว่ารอบแล้ว
โอ้โห
เชิญนานะครับ
เอ้า
ฮึบ
กระโดดยังไงลูกกระโดดไง
กระโดดอีกกระโดดอีกกระโดดกระโดดกระโดด
อย่างเงี้ยเหรออย่างนี้แล้วไม่ตื่นเต้นเหรอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนานา
สวัสดีค่ะ
นี่เกมมาริโอแล้วลูกเกมมาริโอ
น่ารักจริง
นานะสูงขึ้นนะเนี่ย
ผลงานของหนูคืออะไรคะ
ชุดชั้นในเพื่อนมแม่ค่ะ
โอ้เรื่องราวเป็นยังไงอยากฟังจังเชิญครับ
ชุดชั้นในเพื่อนมแม่ เป็นการทำงานระหว่างชุดชั้นใน และพวงกุญแจรับส่งสัญญาณ ซึ่งมีขนาดจริงประมาณนี้ค่ะ จะมีที่สแกนนม เพื่อส่งไปที่มิ้วมิ้วเพื่อบอกว่า นมแม่มีเท่าไหร่ น้องกินไปเท่าไหร่แล้ว มีสาร อาหารในนมแม่เท่าไหร่ มีระบบให้กำลังใจ หรือระบบคำแนะนำคุณแม่ เช่น ดื่มน้ำ3 ลิตรต่อวัน
เกมบอกให้กำลังใจอ่ะ
สามารถปั๊มนมได้ เพียงแค่ต่อกับถุงรับน้ำนม นอกจากนี้ยังเหมาะกับคุณแม่ที่ทำงานนอกบ้านอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่ารักมากเลยนะนะ
เพราะว่าไอเดียนี้จริงมากคือเป็นเรื่องจริงในบ้านเลยเป็นเรื่องจริงในบ้านเลย
จริงๆนะนะเป็นเด็กที่จิตใจดีมากเลยลูก
ครับ
คือน่ารักคือเห็นคุณแม่แล้วก็คงรู้สึกว่า บางอย่างแม่ก็คงเหนื่อยเนอะต้องมานั่งให้นมน้องตลอดเวลาเลยแล้วให้แล้วยังไงก็
อาจารย์ชิด
อาจารย์ค่ะ
ใจเย็น
เฮ้ย
อาจารย์มากดตามพี่
ฟังพี่รถเมย์พูด
โอ้โห
รถเมย์พูด
ผมให้เลย
นี่เคลิ้มตามเลยเหรอฮะเนี่ย
อาจารย์นะ
เริ่มตาม
อาจารย์ยังไม่ถามอะไรเลยนะครับ
อาจารย์
ไม่บอกใครเลยไม่มีอะไรกับใครเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอกดไฟอาจารย์ชิดลงก่อนดีไหมคะเดี๋ยว
คนออกไหม
เอาไหมเอา
เอาออกลูก
กดไว้ก่อนไหมลูก
จะให้ไฟสว่างหรือไฟดับคะ
ไฟดับก่อนยังไม่ได้ถาม
ยังไม่ได้ถาม
สุดยอดเลยนะนะ
เรื่องจริง
กด
เวลากดเลยมันก็ไม่ดี มันไม่สนุกอะ
กด
ยังไม่ให้เหรอ
เป็นเด็กซื่อมากโอเค
ใช่ คือนานะอยู่ป.3 แต่นานะมีความคิดมีสิ่งที่มองเห็นแล้วก็คิดต่อด้วยไงลูกพี่รถเมย์ก็ต้องให้อะค่ะ
โอ้โห
ยังงงอยู่
พี่รถเมย์ให้ได้ไหม
ให้ได้ไหม
ให้ได้
ได้แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่หนูคิดนี่มีความเป็นไปได้สูงนะฮะ วัวที่เลี้ยงที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาจะฝัง RFID ที่คอ RFID ก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่คอยเช็คว่าวัวตัวนี้ทานอะไรไปเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
RFID ไม่จำเป็นต้องไฟฝังอยู่ที่หน้าอกคุณแม่แต่สามารถอยู่ที่ยกทรงได้เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยทึ่งมากตอนนี้พอฟังพี่รถเมย์พูดถึงความรักความสนใจเนี่ย
ครับ
อาจารย์เดี๋ยว
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วพี่พูดช้าไปแล้ว
อาจารย์จะกดใช่ไหมเอาออกก่อนเราต้องสร้างความเท่อีก
อ๋อ
ตอนนี้กรรมการเอาไฟออกแล้วหนูรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ตกลงหนูอยากได้ไฟ3ดวงไหมลูก
อยาก
แล้วถ้าเกิดไม่ได้แบบนี้ล่ะคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณที่ให้หนูผ่านรอบนี้มาค่ะ อยากบอกว่า ปิดไฟทำไม หนูก็งงอยู่ทำไมเอาออก ทำอะไรกัน
มาได้3โหวตครับ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด
เราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าน้องของเราใครกันบ้างได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มีทั้งความประทับใจรอยยิ้มและคราบน้ำตาพี่ซุปเชื่อเหลือเกินว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ดีกับทุกๆคนเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยจินตนาการครับ พบกับเรื่องราวแบบนี้ได้นะครับทุกเช้าวันเสาร์ที่นี่ครับช่อง 1 Workpoint Super Idea คิดกระหึ่มโลกวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ
ขอบคุณนะครับ
ความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลก